จะค่อยๆทำ ตั้งเป้าหมายคือ 1 เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งกิจกรรมหนึ่ง ถ้าบอกหนึ่งรอยยิ้มคงไม่ใช่ เพราะทำทุกทีรอยยิ้มมันจะเยอะอยู่นะ หนึ่งกิจกรรมหนึ่งชุมชน ก็จะประมาณนี้ก็คือสำหรับรอบนี้เราจะใช้เป็นโปรแลกรักที่สี่นะคะ นะ แลกรักที่สี่ก็ครีมหนึ่ง เซรั่มหนึ่ง เจลล้างหน้าหนึ่งนะคะ แล้วก็มอบเหรียญที่ระลึกองค์ปู่ปาริจิตให้ด้วย ปกตินะ ปกติ ราคาเราจัดโปรโมชั่นนี้อยู่ที่ 2,770 บาท แต่ว่าเราไม่จัด เราจัดแค่ 1,900 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน ใครอยากร่วมด้วยช่วยกันเห็นรอยยิ้มของชุมชนเล็กๆนะคะ ละแวกที่เรามาอยู่เนี่ยนะคะทุกคน เราอยากสร้างรอยยิ้มให้เพื่อนบ้านรอบข้าง ปิวแล้วสงสัยอยากไปบ้านสรศรีแล้วก่อนเพื่อนอะ ไปทางโน้นแล้วนะ ก็สั่งเข้ามานะคะ โปรแลกรักที่สี่นะคะ 1,900 บาทเท่านั้นนะคะ
เหรียญหลวงปู่ได้หนึ่ง
โปรเจกต์ โปรเจกต์ใหม่ครับ
มันดัง
เกินบอก
เออ เสียงเข้ากระดังไปเราปวดแตกก็แห้งแล้ว
สวัสดีครับผม สวัสดี
FC จริงๆ เดี๋ยว ยูทูบเบอร์อ่านจริงหรือเปล่า ห้ามยึดนะคะ
สุนัขบ้าเกิดขึ้นแล้วพี่น้อง แดดมันร้อนนะ ต้องทนเอา ไปมอบผ้าห่มให้กับพื้นที่ห่างไกลนะครับ แต่เป็นโครงการดีๆทั้งนั้นนะครับ ป้าแตนอยากจะช่วยเรื่องอะไรนะป้าแตน เกี่ยวกับอะไร เป็นสร้างรอยยิ้มให้กับชุมชน อย่างเช่น สิ่งที่เราไปเห็นที่โรงเรียนห้วยน้ำเที่ยง สนามเด็กเล่นต่างๆ ที่มันเป็นพัฒนาการของเด็กๆ ที่มันควรจะมี